สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาพบกับผม จี จี มูฟวี่ และคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องฉินหนานจิตวิญญาณระดับเทพเจ้าตอนที่ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ หลังจากที่พระเอกเขานั้นก็เลยได้ใช้วิชาเคลื่อนที่ใหม่ที่เพิ่งเรียนรู้มาซึ่งก็คือวิชาแปดย่างก้าวนภานั่นเอง ก็เพื่อที่ตัวของเขานั้นจะได้สามารถไล่ตามศิษย์พี่ทั้งสองคนนี้ให้ได้มาทันไปแบบติดๆเลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งจากนั้นต่อมาพวกศิษย์พี่ทั้งสองคนก็เลยได้สามารถล่วงหน้ามาไปแล้วจนกระทั่งถึงที่ศาลาว่างเปล่าแห่งหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยอีก แต่ว่าทั้งสองคนนั้นก็ถึงกับต้องมาตกใจเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียว และเป็นเพราะว่าเมื่อพวกเขานั้นหันหลังกลับมา ก็เลยได้มาพบความจริงไปว่าพระเอกของเรานั้นก็สามารถที่จะเคลื่อนที่มายังที่แห่งนี้ไปด้วยความเร็วที่มันก็สูงเป็นอย่างมาก จนกระทั่งได้มาถึงไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งมันก็แน่นอนนะครับ ว่าถึงแม้ว่าศิษย์พี่ก็จะมาถึงก่อนแบบนานมากพอสมควร แต่การที่พระเอกนั้นก็ได้มาถึงได้เร็วขนาดนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจสำหรับศิษย์พี่ และจากนั้นผลเนี่ยก็ได้ปรากฏไปแล้วนะครับผมว่าพระเอกของเราคราวนั้นก็ได้เคลื่อนที่มาแบบรวดเร็วมากสุดๆ จนกระทั่งก็ได้แรงแซงทางโค้งไปเป็นที่เรียบร้อย จนตัวของเขานั้นก็เลยได้เบรกไม่อยู่ เลยได้พุ่งเลยป้าย และพระเอกคราวนั้นก็ได้เข้าไปชนเข้ากับศาลาที่แห่งนี้ไปอย่างจังเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผม จากนั้นต่อมาศิษย์พี่ทั้งสองคนนี้ก็ถึงกับต้องงงการไปเป็นอย่างมาก และก็มาคิดในใจการไปเลยนั่นเองนะครับ ว่าพระเอกเนี่ยเขาก็ทำอะไรของเขาไปกันแน่ล่ะ เป็นคนที่ก็หน้าตาหล่อเหลา แต่ก็ทำอะไรไม่สมกับหน้าตาของเขาไปสักเท่าไหร่ ซึ่งจากนั้นฉากก็จะตัดมาที่พระเอก ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังนอนแอ่งแมงไปอยู่ที่พื้นไปเป็นที่เรียบร้อย ก็เรียกได้เลยนะครับ ว่าก็จะหมดสภาพหมดสิ้น ความเป็นผู้ถือครองพลังแห่งจิตวิญญาณเทพสงครามไปเลยทีเดียวเชียวอีกด้วยนั่นเอง จากนั้นต่อมาพระเอกเขาก็ได้บอกไปเลย ว่าเห็นไหมล่ะพวกท่าน ศิษย์พี่ทั้งสองคนข้านะเป็นสุดยอดอัจฉริยะที่ก็มีความเก่งกาจเป็นอย่างมากเลยใช่หรือไม่ และนอกจากนั้นแล้วข้าเนี่ยก็สามารถที่จะถามมันได้ไปอีกด้วยนะนะ และมันก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ก่อง่ายได้มากๆ เหมือนกับว่าข้าเนี่ยก็กำลังปอกกล้วยเข้าปากไปซะอย่างนั้นนั่นแหละ และคนแบบข้านะนะมันก็จะมีเพียงแค่หนึ่งในล้านคนมันก็เท่านั้นเอง ซึ่งต่อมาลุงไปเฮิงนะนะครับผม เขาเนี่ยก็บอกเลยว่าจะไม่ยอมแพ้พระเอกของเราไปแน่ๆ ก็เป็นเพราะว่าเขา ก็มีตำแหน่งเป็นถึงศิษย์พี่ของพระเอกก็คงที่จะไม่ยอมให้พระเอกนั้นมาทำการถอนหงอกคนเช่นเขาไปอย่างง่ายดายมากนักจากนั้นศิษย์พี่ไปหึงก็จึงได้ทำการหัวเราะออกมานะครับและก็ได้บอกกับพระเอกไปต่ออีกเลยว่าถึงเจ้าเนี่ยนะจะสามารถใช้เคล็ดวิชาเคลื่อนที่อันนี้ไปได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วก็จริงนะแต่ว่าข้าเนี่ยก็บอกตรงๆไปเลยว่าเจ้านั้นก็ยังมีระดับที่มันก็ห่างไกลมากกว่าคำว่าอัจฉริยะแบบมากพอสมควรและนอกจากนั้นแล้วจากนี้เป็นต้นไปทุกๆก้าวของเจ้าน่ะมันก็จะมีความหมายและเต็มไปด้วยขวากหนามไปอีกด้วยนะศิษย์น้องเป็นเพราะว่าการที่จะได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสำนักซุนหลิงมันเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ได้หมูตู้แบบที่เจ้านั้นก็ได้คิดเอาไว้ก่อนหน้านี้หรอกและข้าเนี่ยก็จะต้องขอมาเตือนเจ้าเอาไว้ก่อนไปเลยเป็นเพราะว่าข้าเนี่ยนะก็เป็นถึงศิษย์พี่ที่มีความห่วงใยกับตัวของเจ้าเป็นอย่างมากๆเลยยังไงกันล่ะซึ่งต่อมาศิษย์พี่ไปเหิงนะครับเขาเนี่ยก็เลยจะแกล้งพระเอกเล่นโดยการที่ได้มาล้อเล่นกับพระเอกไปเลยว่าเขาก็จะยอมยกยาวิเศษเป็นจำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยเม็ดไปให้กับพระเอกแบบฟรีๆไปเลยก็ได้และก็จะไม่ถือโทษโกรธเคืองกับเรื่องก่อนหน้านี้ที่พระเอกนั้นก็เป็นคนทำให้เขาได้มาสูญเสียยาวิเศษไปอีกแต่ว่าพระเอกของเรานั้นก็กลับเอาจริงเอาจังแบบเป็นอย่างมากเลยนะครับผมและถ้าหากว่าพระเอกเนี่ยเขาสามารถได้รับยาวิเศษเป็นจำนวนมากมายถึงขนาดนี้ไปได้แล้วจริงๆแล้วแล้วก็นะครับผมมันก็จะส่งผลทำให้จิตวิญญาณแห่งเทพสงครามในตัวของพระเอกมันเนี่ยก็จะได้เพิ่มทวีคูณความแข็งแกร่งได้ขึ้นมาแบบมากมายมหาศาลแต่ว่าพระเอกเขาก็เลยได้ทำการแกล้งอ่อนแอแบบต่อไปอีกและก็จึงได้บอกไปก่อนเลยนะครับว่าศิษย์พี่ไปหึงท่านเนี่ยนะก็เป็นคนที่ตลกเป็นอย่างมากเลยจริงๆท่านน่าจะทำการมอบยาวิเศษขนาดนั้นมาให้กับข้าจริงๆอย่างนั้นนะหรือแต่ว่าถึงข้าเองจะได้รับมันมาแบบเยอะมากเพียงนั้นก็ตามข้านั้นก็คงที่จะไม่มีความแข็งแกร่งพอที่จะไปต่อสู้กับศิษย์พี่ไปเหิงไปได้อยู่ดีเลยก็ว่าได้และจากนั้นนะครับต่อมาแม่นางเซียวชีเจียนเนี่ยนางก็จึงได้รีบเข้ามาและบอกไปเลยว่านี่พวกเจ้าทั้งสองคนเนี่ยนะก็เลิกเล่นกันไปได้แล้วล่ะนะตอนนี้มันไม่ใช่เวลาเลยและพวกเจ้าน่ะก็จะทำการพูดจาประชดประชันกันไปอีกนานหรือเปล่ากันล่ะเหมือนกับที่พวกเด็กๆเขาก็ชอบทำกันไปแบบนั้นจะได้หรือเปล่ากันล่ะนะและพระเอกของเราเขานั้นก็บอกไปเลยนะครับว่าอย่าห่วงไปเลยนะศิษย์พี่เซียวชีเจียมันก็เป็นเพราะว่าพวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันไป มันก็เท่านั้นหรอกแต่ว่ามันเนี่ยก็เป็นเพราะข้านั้นก็อยากที่จะได้รับยาวิเศษเป็นจำนวนเยอะมากขนาดนั้นไปแบบจริงๆเลยยังไงกันล่ะจะได้มีระดับความแข็งแกร่งที่มันก็สูงมากขึ้นมาจนเพียงพอที่จะสามารถมาช่วยเหลือศิษย์พี่ทั้งสองคนไปได้และจากนั้นพระเอกเนี่ยเขาก็เลยได้ทำการขอยาวิเศษไปแบบตรงๆเลยนั่นเองนะครับผมและก็บอกกับศิษย์พี่ไปเหิงแบบต่อไปอีกเลยว่าตัวของพระเอกเองนั้นเขาเนี่ยก็ไม่ได้มียาวิเศษอะไรใดๆเลยแม้แต่น้อยไม่มีมันติดตัวและก็ยังมีความต้องการที่ก็จะอยากได้มันมาเพิ่มไปจากศิษย์พี่ไปเหิงไปด้วยเช่นเดียวกันอีกและพระเอกก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นทำไมพวกเรานะก็ถึงไม่มาลงเดิมพันการไปใหม่อีกครั้งหนึ่งไปเลยล่ะซึ่งเมื่อลุงไปเหิงเขานั้นนะก็ได้ยินที่พระเอกได้พูดมาเมื่อกี้มันนะก็ทำให้เขานั้นก็ถึงกับต้องตาลุกเป็นวาวนะครับและก็ดีใจเป็นอย่างมากจนตัวสั่นเลยนั่นเองนั่นเป็นเพราะว่านะครับในคราวที่แล้วลุงไปเหิงเนี่ยเขาก็เพิ่งที่จะได้มาสูญเสียยาวิเศษของเขาไปแบบเป็นจำนวนเยอะแยะมากๆและเหตุผลมันเนี่ยก็เป็นเพราะว่าพระเอกเขาก็ไปชนะการเดิมพันทำให้ลุงไปเหิงต้องสูญเสียยาวิเศษไปให้กับศิษย์พี่ของเขาแต่ว่าในครั้งนี้มันก็ดูเหมือนกับโชคชะตาก็จะได้เข้าข้างเขาไปซะแล้วลุงไปเหิงได้รับโอกาสอีกครั้งในการที่จะได้รับยาวิเศษกลับคืนมาไปจากพระเอกพระเอกเขาก็บอกไปต่อว่าข้าเนี่ยนะอยากที่จะมาได้รับการทดสอบอะไรก็ได้ไปจากศิษย์พี่ทั้งสองคนแบบนั้นจะได้หรือเปล่ากันล่ะโดยเฉพาะท่านนะนะศิษย์พี่เสี่ยวชีเจียและถ้าหากว่าข้านั้นได้พ่ายแพ้ก็จะยอมมอบยาวิเศษกลับคืนไปให้กับศิษย์พี่ไปหึงที่เขานั้นได้สูญเสียไปถึงหนึ่งร้อยเม็ดเลยใช่หรือไม่ข้าก็จะยอมหามันมาคืนแต่ว่าในทางกลับกันถ้าหากว่าข้าชนะข้าเนี่ยก็จะขอพวกมันเพิ่มไปจากท่านอีกก็แล้วกันนะศิษย์พี่ซึ่งก็แน่นอนเลยนะครับผมว่าลุงไปหึงนั้นเขาก็ได้ดูถูกพระเอกไปแบบอีกเช่นเคยเขาก็เลยได้บอกตอบตกลงไปเลยนะครับและพูดไปว่าจัดมาไปเลยศิษย์น้องอย่าให้มันเสียไปเลยล่ะจากนั้นพระเอกเขาก็บอกต่อไปเลยว่าพวกท่านทั้งสองคนเนี่ยนะก็จงออกเดินทางและก็กลับไปเลยที่สำนักซวนหลิงก่อนหน้าข้าผู้นี้ไปได้เลยและเดี๋ยวข้านะนะก็จะทำการตามพวกท่านไปเองจนกระทั่งไปถึงที่สำนักซวนหลิงไปให้มันจงได้อย่างแน่นอนเลยล่ะและเวลาที่กำหนดไว้มันเนี่ยก็คือข้าจะต้องไปถึงให้ได้ภายในเวลาสามวันก่อนหน้าที่พระอาทิตย์มันจะขึ้นยังไงกันล่ะและการเดิมพันของพวกเรามันก็จะถือว่าเป็นอันสิ้นสุดณเมื่อเวลานั้นได้มาถึงและนอกจากนั้นพวกท่านเนี่ยก็จง อย่าได้มาลืมรอข้าล่ะ มารอข้าไปด้วยที่หน้าสำนักซวนหลิงอะนะ และเมื่อพระเอกเขานั้นก็ได้พูดจบไปแล้วเรียบร้อย มันก็ได้ทำให้พระเอกเขาก็เลยได้พุ่งตัวออกไปในทันทีด้วยความเร็วของเขาที่มันก็เรียกได้ว่าสูงมากมหาศาลแบบสุดๆ แต่ว่าในทางกลับกันเป็นเพราะว่าพระเอกนั้นก็กลัวนะครับว่าจะพ่ายแพ้การเดิมพันในครั้งนี้ เขาเนี่ยก็เลยต้องมาเอาจริงไปด้วยเช่นเดียวกัน และพระเอกก็ยังได้รู้ดีอีกว่าศิษย์พี่ทั้งสองคนนี้ก็เป็นคนที่มีความรวดเร็วแบบเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ถ้าไม่เอาจริงก็จะแพ้แน่ๆ ซึ่งจากนั้นศิษย์พี่ไปเหิงเขาก็จึงได้บอกต่อว่าไอ้เจ้าเด็กคนนี้เนี่ยเจ้าก็ไปเอาความมั่นอกมั่นใจแบบมากมายขนาดนั้นมาจากที่ไหนไปกันล่ะ และแม่นางเสี่ยวชีเจียนางก็จึงได้มาคิดในใจไปเลยเนี่ยนะครับ ว่าฉินหนานข้าเนี่ยก็หวังจริงๆนะว่าเจ้านั้นก็คงที่จะไม่มาทำให้พวกเรานั้นผิดหวังไปเลยใช่หรือไม่ จากนั้นฉากต่อมานะครับผมพระเอกเนี่ยเขาก็กำลังที่จะวิ่งไปอยู่ในป่าแห่งนี้โดยความที่มันก็รวดเร็วแบบสุดๆจนกระทั่งพระอาทิตย์มันก็เหมือนกับว่าก็จะได้ขึ้นมาไปแล้ว ซึ่งพระเอกของเราเขานั้นก็ถึงกับต้องเหงื่อตกกันไปเลยทีเดียวเชียวอีกด้วยนะครับ มันก็เป็นเพราะว่าเวลานัดหมายกับพวกศิษย์พี่เนี่ยมันนั้นก็กำลังจะมาถึงไปแล้ว นอกจากนั้นวิชาการเคลื่อนที่ของเขามันเนี่ยก็ยังได้สูบเอาพลังกายไปแบบสูงเอามากๆ ทำให้พระเอกเขาก็เริ่มที่จะหมดแรง และทันใดนั้นเองจู่ๆพระเอกเนี่ยเขาก็เลยได้ทำการใช้พลังแห่งจิตวิญญาณเทพเจ้าสงคราม ก็เพื่อที่จะให้ได้ออกมาไปบ้าง ซึ่งพระเอกเนี่ยเขาก็ได้ใช้มันออกมาไปในทันทีและเป็นเพราะว่าในตอนนี้นะครับผมศิษย์พี่ทั้งสองคนนั้นก็ไม่ได้อยู่ณที่แห่งนี้ทำให้พระเอกนั้นก็จึงสามารถที่จะทำการปลดปล่อยระดับพลังที่แท้จริงของเขาให้มันได้ออกมาไปได้ ซึ่งในฉากนี้เองนะนะครับผมก็จะเรียกได้เลยว่าความเร็วของพระเอกเมื่อเขานั้นก็ได้ตัดสินใจใช้พลังจิตวิญญาณเทพเจ้าสงครามเพื่อให้มันนั้นได้ประสานเข้ากับวิชาเคลื่อนที่อันนี้มันเนี่ยก็เลยได้ส่งผลและก็ทำให้พระเอกนั้นสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้โดยความที่มันก็รวดเร็วเป็นอย่างมากแล้วในป่าแห่งนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับใน อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ